โอ้โหนะกระดักกระดักกระโจน เอาหมุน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  เอาสวัสดีครับผม วันนาต่อคนเมืองแจ่มนะครับ แมลงวันนี้ โอ้มาเอาเฟือง เอาไว้หัว นะครับ เดี๋ยวก็ต้องแก้วมันขึ้นก่อน มาม่ามาม่า เนาะ ก็น้อยมีปุ่น หอบไปหอบมาอย่างไรนะ <laughs> ต้นเหือ เอา แก้วขึ้นมา โอ้ย โอ้วันนี้บรรยากาศ แรงๆ มืดทึบนะครับนี่ อยู่กลางต้งกลางนานะครับ มีผู้ช่วย <laughs> กิตติมศักดิ์มาช่วยคนหนึ่ง โอ้
หนาต้นหนึ่ง
มาเนาะ
นั่นนะ
อืม
ดอกเลย
นะจ้า มัน ม่วนในโลกทุกคัน
โอ้ ต้นมันกาตอนเขาไถนาบุก
<laughs>
นะ บอก มันก็ได้ครับ
เอาสตางค์ไปเถอะพี่ทองอะนะเนี่ยมุงนะ มันสูงแล้วเขาลูก
นี่มันซอกหมอยมัดข้าวกลางปักขึ้นแหม
บัดตั้งนี่นะ
เออมันจะได้
เออได้จ้ะเอาซาเดโต้ได้ก็ได้อ่ะ
เออ นี่ได้เห็นจัดนักแต่ข้าวมัดข้าวแต่ข้างห้องน่ะ
ฮะ
อืม มันตกมันเอาขึ้นเจ้าบนนะ
อึ๊บ โอ้ ถึงแล้วเฮ้ยได้เฮ้ย ไปกินนั่งบนไปเด้อเด้อ
นี่เด้อเลย
นั่งนี่นะมานั่งบนนี่นะ นั่งนี่เด้อ
ไป
โอ้
คือมันนั่งแตะกับโบนะ
มา
รถเอาข้างไปว่า
มาละมาละมาละ
มัดข้าวเห็น
เดี๋ยวเอาข้าวใส่ไหม
ถึงลุ่มเนี่ย
การเอาไว้ผมต้องมาไปนะอยากแหมมอกมัดยางนี่เนี่ย เอาไว้มัดเหล็ก
ช้างไอ้ ช้างไอ้
ยางก็
ช้างอ่ะ ช้างเลย ตัว ช้าง
งัดนกมันหนีไปได้ กักตุน มาม่า <laughs> โอ้ขอ เด็กๆ โอ้บรรยากาศวันนี้มาดูมืดครึ้ม เสียงฟ้าร้อง ไม่ได้นี่งัวจะ เจอฝุ่นอีกอ่ะ นี่เป็น ฟางข้าวที่เป็นโม่ งัวจะมักหน่อยมันอ่อน มันจะหมดมันนั่น ของเล็กเล็ก ได้เอาไป กลางตรงละ ไปแปลงครอบกลางตรงละ นี่มี ผู้ช่วยมาคนหนึ่ง <laughs> ตาเดะตาเดะ
<laughs>
<laughs> นี่เป็นงัวพื้นบ้าน เป็นแองกัส งัวเมืองมันว่านะครับงัวเมือง ปูนี่มั่น ขาวละปูน ผสมมั่นนะครับ เลี้ยงไปนะครับ ผมกับมาเก่งกันนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ เลี้ยงนก3-4ตัวนี้พอไหวอยู่มันมีเป็นฝูงแล้วก็มันมีเป็นฟาร์ม อะไรก็ดีเอาได้ โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันตัวเน้อนะครับผม ปะกันใหม่โอกาสหน้าครับคนนั้นต่อคนเมืองแจ่มนะครับวันนี้ สวัสดีครับ ฟ้าตั้งบนฝนก็จะลง ไปปิดก่อน เป็นพายุอย่างเข้ามานี่เนี่ย โอ้ดูนะดูที่เปียงที่ฟางนะโอ้ ได้มัน